สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยว เกี๊ยวไก่ โอเค ก็เริ่มต้นก็คือปรุงรสกันก่อนเลยนะครับ เราต้องใส่แป้งนะ ไม่งั้นเวลาเราต้มอ่ะเนื้อมันจะแตก อันนี้ผมใช้เนื้อไก่บดนะครับผม แล้วก็ต้มน้ำเดือด แล้วก็ปรุงรสด้วยพวกมะกรูด พริกตะไคร้อะไรแบบเนี้ย เพื่อให้เครื่องปรุงมันหอมนะครับ แต่อันนี้ผมจะไม่ค่อยได้ซดน้ำนะ เพราะว่าเวลาเราต้มเกี๊ยวนานๆน่ะ น้ำมันจะเหนียว แต่ว่าเราใส่เครื่องปรุงสมุนไพรเพื่อเราจะได้กินพวกวิตามินเกลือแร่จากพวกพืชสมุนไพรเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็เวลาต้มก็จะอยู่ในเกี๊ยวด้วยนะครับผม ทีนี้เราก็จะใส่เกี๊ยวลงไปในหม้อนะครับผม แต่ว่าต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะ ถ้าเกิดใส่ตอนน้ำไม่เดือดเกี๊ยวมันจะไม่ค่อยนั่นแล้วมันจะติดกัน หลังจากที่ต้มเกี๊ยวไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็สุกแล้ว เพราะเนื้อไก่มันจะสุกง่ายกว่าเนื้อหมู ก็เอาขึ้นมาได้เลยนะครับ เห็นไหมว่าเกี๊ยวมันจับรูปกันเป็นแท่งๆเลยนะครับ น่ากินมากมาก แต่ก็บอกเลยว่าร้อนมากเลยเหมือนกัน ต้องรอให้เย็นก่อนถึงจะกินได้นะครับ เอาขึ้นเสร็จแล้วเราก็ใส่อันใหม่ลงไปนะครับ อันนี้ผมทำแบบเยอะมาก คือผมซื้อมาแค่สามขีดน่ะ มันทำได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับผม ก็กินไม่หมดก็เก็บไว้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ผมจะกินกับโชยุกับวาซาบินะครับ เพราะว่าผมชอบกินแบบสไตล์แบบนี้มากกว่านะครับ ผมรู้สึกว่ามันอร่อย และรสชาติไม่เค็มมาก อันนี้เราก็มาลองกินกันเลยนะครับ เนื้อไก่หนาๆเลยนะครับ แล้วก็เกี๊ยวที่ต้มสุกประมาณหนึ่ง จะบอกว่าต้มเกี๊ยวนานไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เกี๊ยวเละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไก่สุกก็คือให้เอาเกี๊ยวขึ้นมาผึ่งให้แห้งได้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะจิ้มกับโชยุนะครับผม เป็นไงแล้วก็มาดูกินกันเลยอันนี้ผมก็ราดลงไปในชาม มันจะหมดอยู่แล้ว ก็จะทำการกินในชามทีเดียวให้หมดเลย จะไม่อยากจิ้มละ อืม จะกินแบบเร็วๆเลยนะครับผม เพราะว่าเราไดเอทด้วยตอนกลางคืน เราก็จะกินเยอะไม่ได้ แล้วครึ่งหนึ่งก็แบ่งเก็บไว้ในกินในวันต่อไปนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ไม่ดูไม่เป็นไร ขอกดติดตามหน่อยก็แล้วกัน